มาดูกันครับ สำหรับ ยูทูบเบอร์ที่สำเร็จแล้ว ต้องมาเปิดสร้าง ให้ส่งสติ๊กเกอร์ได้ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ทางซ้ายนี่ครับ การสร้างรายได้ตัว S เนี่ยครับ เมนูทางซ้ายนี่ อันนี้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับทำบน PC นะครับ หรือถ้าทำบน มือถือก็เลือกให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อน พอคลิกมาแล้วปุ๊บ มาตรงนี้อีกครับ แท็บข้างบนนี้นะครับ มี 4 แท็บเห็นไหมฮะ เราเลือกแท็บอันนี้ super chat เนี่ย ตรงนี้ คลิกเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็มันก็มีอะไร มีบอกว่าเริ่มต้นใช้งาน กดลงไปปุ๊บ นะครับ ก็อ่านนะครับ ภาษาอังกฤษสบายมาก อ่านเลย อ่านเร็วมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นะครับ อ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านเร็วมาก เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ทั้งภาษาจีน ใครถนัดภาษาจีนก็อ่านครับ นี่ เลื่อนลงมาปึ๊บ ให้ถึงที่สุดอันสุดท้ายนี่ อ้าว ทีนี้เจอ3ช่องนี้ทำไงล่ะ คำอธิบาย นี่ เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ มันก็จะบอกว่าให้ใส่ ชื่อให้ถูกต้อง ก็คือพูดง่ายๆชื่อตรงนี้ก็เกี่ยวกับชื่อที่เสียภาษีแหละนะครับ มันก็ต้องเป็นชื่อใช่ไหม ชื่อเรานี่แหละ ชื่อตามบัตรประชาชนเรานี่แหละ ของคนที่ทำช่อง ของคนที่จะ เสียภาษีนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล อีเมลนี้ก็ใช้อีเมลช่องเรานะครับ อีเมลตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าถ้าใครเป็นรูปบริษัทก็ใส่ชื่อบริษัท หากไม่ได้เป็นบริษัทก็ใส่ป้อนคำว่าไม่มี ก็พิมพ์คำว่าไม่มีลงไปนะ พิมพ์ก่อนเลย พิมพ์ให้ดูก่อนเลย เป็นภาษานี้อีก เอาไปเปลี่ยน เอางง โอเค ทำไมนะ เช้า มันก็เลยงงๆนิดนึงครับ เสียงชัดไหมเอ่ย เอานะ ไม่มี เห็นไหม แค่นี้เอง ใส่ไปไม่มี ตรงนี้ก็ ใส่เป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะครับ การพลาดใส่เป็นภาษาอังกฤษให้หมดก็เป็นชื่อที่เสียภาษีเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะ ผมไม่บอก ถ้าใส่เสร็จปุ๊บ สมมติถ้าใส่เสร็จแล้วเราใส่อีเมลนะ อีเมลของช่องนะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด ยอมรับเข้าไปนะครับ อ๋อ ลืม กรอก3ช่องนี้แล้วยังต้องมีติ๊กถูกตัวนี้ด้วยนะเนี่ย ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วถึงค่อยกดยอมรับนะ กรอก3ช่องนี้แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะ นี่ครับ พอกรอกเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้หน้านี้มาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย super chat อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือปิดโอ้ เดี๋ยว เราไม่ปิดหรอก ถอยหลังกลับไม่ได้ด้วย ปิดได้ โอเค ก็คือเปิดไว้ดีอยู่แล้วนะครับ เปิดไว้มันต้องเขียวๆอย่างนี้นะ ทำตามแนวทางแบบที่ดีที่สุดคุณอาจจะสร้างรายได้มากขึ้น ดูข้อมูลเพิ่มเติม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นี่คือคุณได้เปิด ให้ส่งสติ๊กเกอร์ได้แล้ว หลังจากนั้นเวลาคุณไปไลฟ์สด คนก็จะโยนสติ๊กเกอร์ให้คุณได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ